เลือก flow meter วัดอัตราการไหลตัวไหนดี ระหว่าง Vortex Flow Meter กับ Orifice Plate with Flange Flow Meter ง่ายๆมาดูกันครับ มีนายช่างหลายคนนะครับ ก็เลือกไม่ถูกว่าเราควรจะใช้ flow meter ตัวไหนดีระหว่าง 2 ตัวนี้นะครับ บางทีมันเป็นคำถามว่าทำไมต้องเป็น Orifice ทำไมต้องเป็น Vortex อ๋อ ก็ ก่อนหน้านี้ใช้ Orifice ก่อนหน้านี้ใช้ Vortex อะไรแบบนี้ครับ แต่จริงๆมันมีวิธีการอยู่ครับ อันนี้เป็นประสบการณ์ของผมเองนะครับ อาจจะไม่ได้อิงกับใคร ผมอยากให้เราแบ่งเหตุผลออกเป็น 2 เรื่องครับ เรื่องแรกก็คือเรื่อง cost หรือว่าต้นทุน เรื่องที่ 2 ก็คือเรื่องของการวัดการใช้งาน เรื่อง cost เรื่องต้นทุนมีอะไรบ้าง ก็คืออย่างแรกเรื่องต้นทุนในการซื้อตัว flow meter ตัวนี้ cost นะครับ Vortex หากเปรียบเทียบกับ cost Orifice เนี่ย ถ้า ไซส์ที่ใหญ่ขึ้นไปเกิน 3 นิ้วแล้วเนี่ย ต้นทุนของตัว Orifice เนี่ยก็จะถูกกว่า นะครับ ก็จะถูกกว่า เพื่อนๆจำหลักการทำงาน ของ Vortex แล้วก็ Orifice ได้ไหมครับ ถ้าจำไม่ได้เนี่ยผมมีคลิปอยู่ก่อนหน้านี้ที่อธิบายเรื่องหลักการทำงานของมัน ลองไปเปิดดูได้ครับ Orifice เนี่ยมันก็จะมีประกอบอยู่ด้วย 1 ก็คือ Orifice Plate แล้วก็ Orifice Flange ที่มาประกบ แล้วก็มี Diff Pressure คือตัว Transmitter นะครับทำหน้าที่วัด Diff Pressure Vortex ก็จะเป็นชุดมาของมันเลยสำเร็จ แต่มันก็จะมีรุ่นที่แบบ Compact Type แล้วก็เป็นรุ่นที่มี Remote Display ออกไป ในกรณีที่เราติดตั้งตัวสูงๆ แล้วก็ Remote Display ลงมาดูด้านล่างอย่างเงี้ยครับ ทีนี้ เรื่องของต้นทุนเนี่ยถ้าหากเปรียบเทียบแน่นอนครับ Orifice ถูกกว่า ยิ่งเป็นไซส์ใหญ่ๆด้วยแล้วเนี่ย ต้นทุน Orifice ก็จะถูกกว่าเยอะ ถ้าหากมองในเรื่องของ Cost Maintenance เนี่ย Orifice ก็ยังเป็นอะไรที่ ง่ายต่อการบำรุงรักษาคือมันเป็นอะไรที่ simple นะครับมันมี Orifice Plate อยู่ เวลา maintenance ก็แค่ถอดออกมาเช็ค inspection ว่า Orifice bore รูมันเนี่ยยังสมบูรณ์หรือเปล่า มันกลมไหมแผ่นมันโก่งงอไปหรือเปล่า ตรงนี้ก็ inspection ได้ไม่ยากนะครับ โดยที่เราอาจจะทำเองได้ ไม่ต้องส่ง lab แล้วก็ตัว transmitter ที่ใช้ร่วมกับ Orifice เนี่ยก็สามารถ simulation ค่าต่างๆเข้าไปได้ ว่าที่ 4-20 มิลลิแอมเนี่ย simulation เป็นเปอร์เซ็นต์เข้าไปว่าก๊าซมันยังสมบูรณ์หรือเปล่า นะครับว่ามันยังอ่านค่าได้หรือเปล่า แต่หากเปรียบเทียบกับ Vortex เนี่ยในการที่เราจะ maintenance มันเนี่ยหรือในการ inspection มันเนี่ยว่ามันอ่านค่าได้ตรงไหมเนี่ย เราอาจจะต้องส่ง lab เพื่อ proof นะครับเพื่อจะเช็คค่ามัน นะครับ cost เรื่องการ maintenance เนาะ แต่หากพูดในเรื่องของการวัดล่ะ พูดในเรื่องการวัดเนี่ยแน่นอนครับ Vortex เนี่ยช่วงการวัดมันกว้าง หรือที่เราเรียกว่า turn round ratio มันกว้างมาก ดังนั้นมันเหมาะที่สามารถวัด range ต่ำๆย่านการวัดที่ต่ำๆได้ดีกว่า Orifice นะครับ Orifice เนี่ยช่วง turn round มันประมาณ1ต่อ5ย่านการวัดมันไม่กว้างมาก1ต่อ5ผมเปรียบเทียบยกตัวอย่างเช่น ถ้า flow เนี่ย range 0ถึง100 1ใน 5 ก็คือ 25 ถูกไหมครับ คือ flow rate อ่ะมันจะอ่านค่าได้ที่ 25 ขึ้นไป อ่านค่าได้แบบ accurate ก็คือแบบแม่นยำนะครับ อยู่ใน accuracy ก็คือ 25 ขึ้นไป แต่ต่ำกว่า 25 อ่านได้ แต่มันก็ไม่การันตี accuracy อาจจะมีค่า error เข้ามามากขึ้นนะครับ ดังนั้น orifice ก็จะเหมาะเอาไปใช้งานแบบ วัดค่าในช่วงที่ 25%ขึ้นไปจนถึง 100%คือค่าค่อนข้างคงที่ไม่แกว่งมากนะครับ เรื่องของการบำรุงรักษาสำหรับ orifice ก็บอกไปแล้วเนาะก็มันไม่ยากนะครับ แล้วหาก เราไปวัดในกรณีที่มันเป็น special case high temperature high pressure คืออุณหภูมิสูงแรงดันสูงเนี่ย ยกตัวอย่างเช่นเราไปวัดไอน้ำยิ่งยวดหรือที่เราเรียกว่า superheat steam เนี่ย อุณหภูมิ 500 องศา C แรงดันอยู่ที่ประมาณสัก 80-90 บาร์เนี่ยการที่เราจะเลือก vortex ตัวหนึ่งไปวัดเนี่ยอันนี้cost สูงแน่นอน เพราะว่าไหนจะต้องเป็นวัสดุที่จะต้องทน temperature นะครับอาจจะต้องเป็นพวกตระกูล super duplex เป็น alloy steel body แล้วก็ class ของ flange เนี่ยก็ต้องคลาสที่สูง อาจจะเป็น 900 ปอนด์ 1,500 ปอนด์ มันก็จะแพงขึ้นไปเป็นเท่าตัว แพงมากๆหากเปรียบเทียบกับ orifice ที่เป็น flange นะครับ เพราะ transceiver ยังใช้ตัวเดิมแต่แค่ flange มันเปลี่ยนไปใหญ่ขึ้น แล้วก็ raw mat ก็อาจจะเลือกให้เหมาะสมนะครับ ก็ง่ายๆประมาณนี้ครับ แต่detail ลึกๆ มันจะมีรายละเอียดบางอย่างอยู่ เอาเป็นว่าเป็นเบื้องต้นให้เพื่อนๆในช่างได้ไปเลือกพิจารณาเลือกใช้ flow rate กันว่า flow meter ตัวไหนเหมาะกับการวัด แบบไหน อยู่ที่เราเลือกครับ ความรู้ดีๆ ความรู้ทางด้านวิศวกรรมกดติดตามเอาไว้นะครับ แล้วคุณจะไม่พลาด